ไฟแช็กอะ
ยังไม่เลิกสูบอีกแล้ววะ
เฮ้ยเวรแล้ว
ตาย
เฮ้ย
โอ้ครับ
ฉันบอกไปแล้วนะว่าอย่ามาโรงเรียนสาย
รถไฟใต้ดินมันติด
งั้นก็รีบออกมาตอนมันยังไม่ติดสิ นี่ฮงแจมินล่ะ
เราก็ตามหามันอยู่เหมือนกันนั่นแหละ
ทำไมแกถึง ตามหาฮงแจมิน
เออเออคือว่า
มานั่นนะมาตั้งสติได้แล้วสุดสัปดาห์นัดเจอกันมันก็ไม่ยอมออกมานึกว่ามาโรงเรียนแล้วจะเจอหมายความแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่จริงด้วย
อ๋อใช่ใช่
พวกแกเลยจะกลับ เพราะว่าฮงแจมินไม่มาโรงเรียนอย่างนั้นน่ะ
เปล่านะ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ไปเถอะงั้นเราไปเรียนกันไหม
ไปกันเถอะนะไปไป
ไปไปไปนี่พละป่ะ
ไม่ใช่พละ
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ ไม่มาโรงเรียนเหรอ อยากโดนฝังหรือไง เดี๋ยวโดนตีจะยิ่งเจ็บเอานะ
ดูสิน่าสนุกจังเลยแต่งหน้าไหม
มีถ่ายหนังสือรุ่นไงที่สวนน่ะ
ถ่ายรูปหนังสือรุ่นและปิกนิกที่สวนฮยอนนำ
พรุ่งนี้เหรอ
อืม
แล้วนายจะแต่งหน้าไหม
แค่ถ่ายหนังสือรุ่นมีช่างแต่งหน้ามาเลยเหรอ
เสริมสวยเยจีเปิดแล้วจ้าแม่เยจีเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยพรุ่งนี้จะให้ยืมเครื่องสำอางเป็นพิเศษ
ดัดผมหรือตัดผมไม่ได้แต่ม้วนผมติด hairpiece ย้อมผมด้วยชอล์ก ได้หมด
ลูกผู้ชาย มันต้องวัดกันด้วยของแท้
โอ้
ปิกนิกนี่คือปิกนิกแบบนั้นน่ะเหรอ ที่เล่นทิ้งผ้าขนหนูแบบสมัยประถมอย่างนั้นน่ะเหรอ
เออทิ้งผ้าขนหนูอะไรนี่ฉันไม่รู้นะ แต่ปิกนิกก็ ก็น่าจะปิกนิกแหละ
อืม
ค่ะวันนี้เรามาถ่ายหนังสือรุ่นค่ะ และนี่คือ ไอเทมคู่ที่เยจีให้มาเป็นของขวัญค่ะเพื่อนมองมาทางนี้หน่อยสิ
ไง เย้
บล็อกเชอร์อันนี้เยจีให้เรามา ของฉันน่ารักกว่าใช่ไหม
ฉันเตรียมของมานิดหน่อย
อืม อะไรอ่ะ
คืออะไร
ว้าว ฉันเห็นไอ้นี่ในพิพิธภัณฑ์ไปปล้นมาเหรอ
เอ๊ะนี่มันไอ้นั่นไม่ใช่เหรอที่ใช้สร้างกระท่อมใต้ดินในยุคหินใหม่อะ
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
โอ้นี่พวกนายเล่นเกมแน่เลย
ไปเล่นกับเพื่อนกันเถอะ
ไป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 
ปรบมือจ้า ต่อไปคือควิซทายชื่อนักร้องจ้า
แตนแตน
แข่งเป็นทีมนะ เซคยอง ชานอู ดงกยู เป็นทีมดงกยูชายนะ
อ่า
ครับ
แล้วก็อีฮอน มินจี ยอนจี ทีมพาซงซงถูกไหมพร้อมไหม
พาซงซง
เดี๋ยวนะ ขอเรียกองค์ลงแป๊บ พร้อมตอบคำถามในการเวลายังงับ
โอ้ยพร้อมแล้ว
โอ้ยตาฉันโอ้ยจู่ๆก็มองไม่เห็น
นายนี่มันจริงๆเลย โอเค เอาละฟังชื่อเพลงแล้วให้ทายชื่อนักร้องมานะ งั้นเริ่มเลยนะ
โอเค
Candy
ขอตอบดงกยูชาย
ว้าว คราวนี้ทีมนี้เร็วกว่านะ Candy เป็นเพลงของใครคะ
เอ็น ซี ที
โอเค
ผิด ว้าว ถ้าง่ายขนาดนั้นคงไม่เอามาถาม เมื่อกี้ก็เน้นแล้วไงงับ เหนือกาลเวลา อืม ไม่ใช่สิ
อ้าว
ถ้าไม่ใช่ เอ็น ซี ที แล้วใครร้องล่ะ
เอช โอ ที
ฮะ ถูกต้อง อะไรเนี่ย นายรู้ได้ไงอ่ะ
เอช โอ ที เพลงของ เอ็น ซี ที ไม่ใช่เหรอ
เอช โอ ที คือใครเหรอ
อะไรกัน นายรู้จักได้ยังไง นี่เป็นคำถามยากปราบเซียนนะ
ว้าว
ซงอีฮอนเป็นใครเนี่ย
โอ้
หรือว่าคุณพ่อเหรอคะ
นี่พวกเธอจะไปรู้อะไร รีบถามมาเลย
เอ่อ ถ้าอย่างนั้น Dreams Come True
ดงกยูชาย
ว่า
aespa
ผิด
ฮะ
เอส อี เอส
อีฮอนตอบถูก Girls' Generation
Girls' Generation เหรอ
Girls' Generation เหรอ
อีซึงชอน
ถูกต้อง
โห
เอ่อ งั้นต่อไป Hero Smiling at Us
ไอ ยู ไอ ยู
คิมวานซอน
ถูกต้อง เดี๋ยวนะ ว่าแต่อีฮอนอยู่ทีมไหน เราจะแบ่งคะแนนยังไงเนี่ย
เขาอยู่ทีมเราตั้งแต่แรก
ทีมเราทีมเราเขาอยู่ทีมพาซงซง
มาร่วมทีมกับเรานะครับ
พาซงซงเหอะ
โอเค ยิ้มกว้างๆนะ นี่นักเรียน
ยิ้มหน่อยสิ
หน้าตึงแบบนั้นได้ไง ยิ้มหน่อยสิ ยิ้มหน่อยสิเฮ้ยโอ้นั่นแหละยิ้มนะ เอาละทุกคนยิ้มกว้างๆนะท่าต่อไป คราวนี้ชูสองนิ้ว ชูสองนิ้ว แบบนี้ท่าต่อไป คราวนี้ชูนิ้วโป้งท่าสุดท้ายแล้วทำ mini heart mini heart แบบนี้
อีฮอนนิ้วชิดกันหน่อยดิ
นิ้วน้องนักเรียนคนนั้นดูแปลกๆนะ เอานิ้วชิดกันกว่านี้หน่อย แบบนี้แบบนี้แบบนี้ทำไม่ได้เหรอทำไม่ได้ก็ช่างมันเถอะงั้นน้องนักเรียน เอาท่าที่สะดวกแล้วกันครับ จะเอาแล้วนะหนึ่งสองสาม
เคยเห็นฉากแบบนี้มาจากไหน
เคยเห็นในหนังสือพิมพ์หน้าข่าวสังคมรูปแก๊งนักเลงยืนแบบนี้
ครับรูปสุดท้ายรูปสุดท้ายหนึ่งสอง
คือรอบตัวพวกนายมีเพื่อนที่ต่อสู้เก่ง และยังมีคุณธรรมสูง แต่ความรู้เรื่องศัพท์แสลงวัยรุ่นและเกมเป็นศูนย์ ชอบใช้สำนวนโบราณและสุภาพ มีเพื่อนแบบนั้นไหม
นายหมายถึงซงอีฮอนเหรอ อืม ฉันเคยเจอเพื่อนที่ย้ายมาจากภูเขา เขาเคยอยู่กับปู่ตามลำพัง และไม่รู้ศัพท์แสลงสมัยนี้เพลงก็ไม่รู้จัก เกมก็เล่นไม่เป็น อ๋อ เขาไม่รู้ว่าตัวเองแรงเยอะแค่ไหน เวลาแข่งงัดข้อก็เลยชนะรัวๆ
อืม
อีฮอนนี่น่าจะคล้ายๆกัน เพราะตอนม สี่ เราไม่ค่อยรู้จักอีฮอนไง ถ้าเขาเคยอยู่โรงเรียนชนบท ก็อาจจะเป็นแบบนั้น ซื่อๆแบบนี้ยิ่งเท่ไปใหญ่เลย
อ๋อโอเค ดีมากทำดีมาก ครับทำดีมาก
พวกนั้นมาถ่ายรูปลงหนังสือรุ่นกันเหรอ
ฮงจามินล่ะ ไม่เห็นเหรอ
เมื่อกี้ฉันได้ยินมาจากเพื่อนห้องอื่นน่ะ ช่วงนี้ฮงจามินทำงานอยู่ร้านสะดวกซื้อ เขากำชับว่าห้ามบอกใครเด็ดขาดเลย
นักเรียนขยับไปข้างๆหน่อยครับพอแล้ว เยี่ยมครับ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
แกทำงานอยู่ร้านสะดวกซื้อเหรอ ถ้าไม่ตอบฉันจะไปกวนแกให้แกทำงานไม่ได้เลย